Read is more เพราะการอ่านไม่ต้องเยอะ แค่เข้าใจมากพอ
สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาเจาะลึกแนวคิดหนึ่งที่เอ่อน่าสนใจมากจากแหล่งข้อมูลที่ได้มานะคะ เกี่ยวกับวิธีคิดที่อาจจะนำไปสู่อิสรภาพแล้วก็ความสุขในชีวิตเราได้ค่ะ
ครับผม
โดยเฉพาะจากหนังสือดังเลย กล้าที่จะถูกเกลียดค่ะ ซึ่งเอ่อพูดถึงแนวคิดของอัลเฟรดแอดเลอร์นักจิตวิทยาคนสำคัญ
ครับ ซึ่งแนวคิดของเขานี่ต้องบอกว่าเอ่อค่อนข้างท้าทายความเชื่อเดิมๆของเราหลายอย่างเลยนะครับ
ใช่ค่ะ อย่างคำถามที่ว่าจริงไหมที่ความทุกข์ทั้งหมดมาจากความสัมพันธ์ แล้วเราจะมีชีวิตอิสระจริง ๆ ได้ยังไง นี่แหละค่ะที่เราจะมาคุยกันวันนี้
ครับ แอดเลอร์เขาเน้นเรื่องพลังที่เรามีในการเลือกทางเดินชีวิตด้วยตัวเองนะครับ ไม่ใช่ว่าอดีตจะมาบงการเราซะทั้งหมด
นั่นสิคะ ประเด็นแรกที่เอ่อสะดุดเลยก็คือแอดเลอร์เหมือนจะปฏิเสธเรื่อง trauma หรือบาดแผลในอดีต ว่ามันไม่ได้กำหนดปัจจุบันเราโดยตรง อันนี้แบบว่าฟังแล้ว เอ๊ะ นิดนึง
ใช่ครับ ตรงนี้เป็นแกนหลักของสิ่งที่เรียกว่าเป้าหมายนิยมหรือ teleology เลยครับ
เป้าหมายนิยม
ครับ คือแอดเลอร์มองว่าเราไม่ได้ถูกขับเคลื่อนด้วยสาเหตุจากอดีตนะ
อ้าว ไม่ใช่เหรอคะ ปกติเราจะคิดแบบนั้น
ครับ แต่เขาเชื่อว่าเราถูกขับเคลื่อนด้วยเป้าหมายบางอย่างที่เราตั้งขึ้นเองในปัจจุบันนี่แหละ
เป้าหมายในปัจจุบัน
ใช่ครับ แล้วเราก็อาจจะหยิบเอาประสบการณ์ในอดีตเนี่ยมาใช้เป็นอืมเหมือนเป็นข้ออ้าง หรือเครื่องมือเพื่อให้บรรลุเป้าหมายนั้นๆ แม้บางทีเราอาจจะไม่รู้ตัวด้วยซ้ำ
โอ้หมายความว่าไงคะ อย่างคนที่กลัวไม่กล้าออกจากบ้าน เพราะเคยเจอเรื่องไม่ดีในอดีต
แอดเลอร์อาจจะมองว่าเขามีเป้าหมายที่จะไม่ออกไปข้างนอกอยู่ก่อนแล้วนะครับ
อ้าว
แล้วก็เลยดึงเอาความกลัวหรือสร้างความกลัวขึ้นมา เพื่อสนับสนุนเป้าหมายนั้น
เข้าใจแล้วค่ะ คือสร้างเหตุผลมารองรับเป้าหมายที่มีอยู่แล้ว แม้แต่ความโกรธล่ะคะ ที่เราปรี๊ดแตกใส่ใครสักคน
แอดเลอร์ก็มองคล้ายๆกันครับ ว่าความโกรธเนี่ยจริง ๆ แล้วเป็นเครื่องมือที่เราเลือกหยิบมาใช้
เครื่องมือ
ครับ เพื่อให้ได้ผลบางอย่าง เช่นทำให้คนอื่นยอมทำตาม หรือควบคุมสถานการณ์ ไม่ใช่ปฏิกิริยาที่ควบคุมไม่ได้จริง
อืม ฟังดูแล้วเหมือนเรามีอำนาจในการเลือกความรู้สึกตัวเองเยอะกว่าที่คิดนะคะเนี่ย
ๆ ใช่เลยครับ ซึ่งมันก็เชื่อมโยงไปอีกประเด็นที่สำคัญมาก ๆ เลยคือแอดเลอร์บอกว่า ความทุกข์ใจทั้งหมดล้วนเกิดจากความสัมพันธ์กับผู้คน
ทั้งหมดเลยเหรอคะ ฟังดูแรงเหมือนกันนะ
ครับ รวมถึงความสุขเลยนะ ก็มาจากความสัมพันธ์เหมือนกัน
อ๋อ ค่ะค่ะ ก็จริงเนาะ เรื่องคนนี่แหละตัวปัญหาหลักๆ เลย ทั้งเรื่องปมด้อย รู้สึกไม่ดีพอ
ครับ เรื่องความรู้สึกด้อยเนี่ย แอดเลอร์มองว่าเป็นเรื่องปกตินะครับ มันเป็นแรงผลักดันให้เราพัฒนาตัวเอง
ค่ะ
แต่มันจะกลายเป็นปมด้อยที่เป็นปัญหา ก็ต่อเมื่อเราเอาตัวเองไปเปรียบเทียบ แข่งขันกับคนอื่น
อ๋อ ไม่ใช่แข่งกับตัวเองในอดีต หรือเป้าหมายตัวเอง
ถูกต้องครับ แข่งกับคนอื่นเนี่ย มันจะนำไปสู่สิ่งที่เรียกว่าความสัมพันธ์แนวดิ่ง
แนวดิ่ง
คือมีลำดับชั้น มีใครเหนือกว่า ต่ำกว่า ต้องแข่งขันกันตลอดเวลา
ค่ะ
ซึ่งตรงข้ามกับความสัมพันธ์แนวราบที่มองว่าทุกคนเท่าเทียมกันเป็นมิตรกัน
การมองคนอื่นเป็นมิตรหรือศัตรูก็มีผลต่อความสุขเราโดยตรงเลยสิคะ
มาก ๆ ครับ ถ้าเรามองทุกคนเป็นศัตรูหมด ชีวิตก็จะมีแต่การแข่งขัน ความเครียดไม่มีความสุข
เข้าใจแล้วค่ะ ปัญหาอยู่ที่มุมมองต่อความสัมพันธ์นี่เอง แล้วแล้วเราจะหลุดจากวังวนนี้ได้ยังไงคะ จะมีอิสระจากสายตาคนอื่นความคาดหวังต่างๆ ได้ยังไง
กุญแจสำคัญที่แอดเลอร์ให้ไว้คือการแยกแยะภารกิจครับ หรือ separation of tasks
แยกแยะภารกิจ คือยังไงคะ
คือเราต้องแยกให้ออกครับว่าอะไรคือภารกิจหรือหน้าที่ความรับผิดชอบของเรา และอะไรคือภารกิจของคนอื่น
อืม
อย่างเช่น การตัดสินใจเลือกทางเดินชีวิต เรียนอะไรทำงานอะไร อันนี้เป็นภารกิจของเรา
ค่ะ
แต่พ่อแม่เพื่อนหรือคนอื่นๆ จะคิดยังไง จะพอใจไหม จะผิดหวังไหมกับการตัดสินใจของเรา อันนั้นเป็นภารกิจของเขา
อ๋อ
เราไม่ควรเข้าไปก้าวก่ายภารกิจของคนอื่น คือไปบังคับให้เขาคิดอย่างที่เราอยากให้คิด แล้วก็ไม่ควรให้คนอื่นมาก้าวก่ายภารกิจของเราด้วย การใช้ชีวิตของเราเป็นการตัดสินใจของเรา
โห ฟังดูมีพลังมาก แต่ก็ยากมากเลยนะคะ ในชีวิตจริง โดยเฉพาะกับคนใกล้ตัวเนี่ย
ใช่ครับ ยากแน่นอน แอดเลอร์ก็ยอมรับ แต่เขาบอกว่า นี่แหละ คือราคาของอิสรภาพ
ราคาของอิสรภาพ
ครับ อิสรภาพที่แท้จริง มันมาพร้อมกับความกล้าที่จะไม่แคร์สายตาคนอื่น ไม่แสวงหาการยอมรับจากทุกคน
นี่คือที่มาของชื่อหนังสือกล้าที่จะถูกเกลียดสินะคะ
ใช่เลยครับ ไม่ใช่ให้ไปทำตัวแย่ๆนะครับ แต่คือกล้าที่จะใช้ชีวิตตามหลักการของตัวเอง แม้จะมีคนไม่พอใจหรือไม่เห็นด้วยก็ตาม
เหมือนที่เขาพูดว่าเราจูงม้าไปริมน้ำได้ แต่บังคับให้ม้ากินน้ำไม่ได้
ถูกต้องครับ การกินน้ำเป็นภารกิจของม้าไม่ใช่ของเรา
ชัดเจนเลยค่ะ พอเรากล้าแยกแยะภารกิจแล้ว มีอิสระแล้วคำถามต่อมาคือแล้วความสุขล่ะคะ ความสุขที่แท้จริงตามแนวคิดแอดเลอร์มันมาจากไหน
ความสุขตามแนวคิดแอดเลอร์ มาจากการที่เรารู้สึกว่าตัวเองมีคุณค่าครับ
มีคุณค่า
ครับ ซึ่งความรู้สึกนี้มันเกิดจากสิ่งที่เรียกว่า ความรู้สึกเป็นส่วนหนึ่งของสังคม หรือ community feeling
ความรู้สึกเป็นส่วนหนึ่งของสังคม
ครับ มันประกอบด้วย สาม อย่าง คือ หนึ่ง. การยอมรับตัวเองตามที่เป็นจริง self acceptance ไม่ใช่หลอกตัวเองว่าเราดีเลิศ แต่ยอมรับข้อดี ข้อเสีย จุดที่ทำได้และทำไม่ได้
ค่ะ
สอง. คือ ความเชื่อใจผู้อื่น confidence in others คือพื้นฐานต้องมองว่าคนอื่นเป็นมิตร เป็นเพื่อนร่วมทาง ไม่ใช่ศัตรู แม้ว่าอาจจะเสี่ยงต่อการผิดหวังก็ตาม
อืม
และ สาม คือ การช่วยเหลือผู้อื่น หรือการอุทิศตนเพื่อส่วนรวม contribution to others ครับ
การช่วยเหลือผู้อื่นนี่คือต้องทำอะไรยิ่งใหญ่มากๆ หรือเปล่าคะ
ไม่จำเป็นเลยครับ แค่รู้สึกว่าสิ่งที่เราทำหรือแม้แต่การมีอยู่ของเรา มันมีประโยชน์ต่อใครสักคน หรือต่อส่วนรวมก็พอแล้ว
อ๋อ
ที่สำคัญคือ การช่วยเหลือนั้นต้องมาจากใจที่มองว่าคนอื่นเป็นมิตร เป็นเพื่อน ไม่ใช่ทำเพื่อหวังคำชม หรือการยอมรับ หรือเพื่อให้รู้สึกเหนือกว่า
เข้าใจค่ะ เหมือนเวลาเราช่วยงานอาสาสมัคร หรือทำอะไรเล็กๆ น้อยๆ ให้คนในชุมชนแบบนั้นหรือเปล่าคะ
ใช่ครับ ความรู้สึกดีที่ได้เป็นส่วนหนึ่ง ได้ทำประโยชน์ โดยไม่จำเป็นต้องมีใครมาเห็น หรือมาขอบคุณก็ได้ และคุณค่าของเราไม่ได้วัดจากการกระทำอย่างเดียวนะครับ แอดเลอร์บอกว่าแค่การมีอยู่ของเราก็อาจจะมีคุณค่ากับใครบางคนแล้ว
ลึกซึ้งจังค่ะ มีอีกประเด็นสุดท้ายที่น่าสนใจ คือเรื่องการอยู่กับปัจจุบันขณะใช่ไหมคะ
ใช่ครับ แอดเลอร์มองว่าชีวิตไม่ได้เหมือนการเดินทางเป็นเส้นตรง ที่ต้องไปให้ถึงจุดหมายปลายทางอย่างเดียว
แล้วเหมือนอะไรคะ
เหมือนการเต้นรำมากกว่าครับ
การเต้นรำ
ครับ คือการเต้นรำเนี่ยทุกๆ ขณะที่เราเคลื่อนไหว มันมีความสมบูรณ์ในตัวเองอยู่แล้ว ไม่ต้องรอให้เต้นจบเพลงถึงจะเรียกว่าสำเร็จ
อ๋อ
ชีวิตก็เหมือนกัน เราควรใช้ชีวิตอย่างเต็มที่ในวินาทีนี้ที่เราอยู่ทำปัจจุบันขณะให้ดีที่สุด มีความหมายที่สุด ไม่ต้องมัวกังวลกับอดีตที่แก้ไขไม่ได้ หรืออนาคตที่ยังมาไม่ถึง
โฟกัสที่นี่ เดี๋ยวนี้
ใช่ครับ ถ้าทุกๆ ขณะสมบูรณ์ ชีวิตโดยรวมก็จะสมบูรณ์เอง
สุดยอดเลยค่ะ สรุปจากการเจาะลึกแนวคิดของแอดเลอร์ในวันนี้ สิ่งสำคัญที่ได้คืออิสรภาพและความสุขเนี่ย จริง ๆ มันอยู่ใกล้แค่เอื้อมนะคะ เป็นสิ่งที่เราเลือกได้เลยณปัจจุบันขณะนี้
ครับผม
แค่เราเปลี่ยนมุมมองต่ออดีต ต่อความสัมพันธ์ และที่สำคัญคือต้องมีความกล้าที่จะแยกแยะภารกิจของเราออกจากคนอื่น เพื่อใช้ชีวิตในแบบของเราเองจริง ๆ
ครับ แต่ถึงแม้แนวคิดนี้จะฟังดูเรียบง่าย แล้วก็เอ่อปลดปล่อยมากๆนะครับ ก็มีคำถามทิ้งท้ายที่น่าคิดเหมือนกัน
ค่ะ ยังไงคะ
คือในโลกความเป็นจริงที่มันมีความกดดันทางสังคมเยอะแยะไปหมดเนี่ย การจะรักษาทัศนคติแบบแอดเลอร์เอาไว้ตลอดเวลาเนี่ย มัน มันท้าทายมากน้อยแค่ไหน
อืม นั่นสินะคะ
แล้วนิยามของการช่วยเหลือสังคมที่แท้จริง ที่ไม่ใช่แค่การทำเพื่อหวังผลตอบแทน หรือการยอมรับเนี่ย ในบริบทชีวิตจริง ๆ ของแต่ละคนมันคืออะไรกันแน่ อันนี้ก็เป็นเรื่องที่น่าจะนำไปคิดต่อกันได้ครับ